สวัสดีค่ะแฟนๆชาว gmm music ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับป้ายค่ะ กับช่วง gmm music Special ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ พิเศษพิเศษค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ป้ายอยู่กันที่เดอะไนน์พระราม 9 ค่ะ อาสามาตามติดค่ะ สาวมาดเท่เสียงดีอย่างพี่โรสศิรินทิพย์นะคะ กับกิจกรรมดีๆค่ะ ถามมาได้ไปค่ะ ที่จะคัดเลือกแฟนเพลงนะคะ ที่ร่วมกันส่งคำถามเด็ดๆโดนๆมาในแฟนเพจของพี่โรสของเราค่ะ หลังจากนั้นก็จะคัดเลือกผู้โชคดีค่ะ มานี่เลยนะคะ กิจกรรม Meet and Greet นะคะ แล้วก็มาร่วมฟังคอนเสิร์ตพิเศษกันแบบใกล้ชิดชิลๆกันเลยละค่ะ ที่ร้านนิสคาเฟ่นะคะเดอะไนน์พระราม 9 แห่งนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าแฟนเพลงพี่โรสเนี่ย สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยอยู่ด้านหลังกันเต็มไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ย ขอตัวไปทักทายกันหน่อยนะจ๊ะ
เจ็บไหม เธอมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ตี้ครับ
ปลาค่ะ ก็ถามพี่โรสว่าตอนที่พี่โรสรู้สึกเสียใจพี่โรสฟังเพลงอะไร แล้วก็ตอนที่ดีใจที่สุดฟังเพลงอะไร
เดี๋ยวได้ชมคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดกับพี่โรสเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เธอจะ เข้าใจ
ค่ะนี่เลยเห็นเสื้อไปแล้วเมื่อตะกี้นี้สะดุดตามากๆ ละลายใจค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอสครับ
ชื่อหนิงค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างดีใจ
ก็ดีใจครับที่จะได้มาเจอ ศิลปินที่ชอบ ใช่
มาถามฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะ ถามอะไรพี่โรสมา
ถามพี่โรสว่าเจอกับเจได้ยังไง แล้วเวลาเจอกันเนี่ยจะแซ่บเหมือนแบบส้มตำกับปูปลาร้าที่แบบต้องอยู่ด้วยกันตลอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าคำถามเรามันจี๊ดโดนใจพี่โรสยังไงถึงได้มาร่วมงานในวันนี้
โรสบอกว่าก็แบบมาถามก็ดีนะคิดแต่สุดท้ายคือแบบโรสตอบบอกว่าเจแซ่บกว่าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บไหม เธอมา ได้ไง
วันนี้เนี่ย ถ้ามาเจอพี่โรสเราจะทำอะไรกับพี่โรสบ้างอยากทำอะไร
คิดว่า IFG ทุกคนถ้าเจอพี่โรสคงต้องกอดอะค่ะ
พี่โรสของเราวันนี้ต้องโดนกอดแบบรัดแน่นแน่ๆเลย
ลองเป็นคนถูกทิ้งกันดูสักที
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กับสองคนสำคัญของงานนี้นะคะ นี่เลยนะคะริปซิลินโทสค่ะ ไม่ใช่
โรสศิรินทิพย์ค่ะ
แล้วก็นี่ดีเจเจ๊แหม่มสุดสวยของ
ครับ
ถามพี่โรสก่อนละกันเนาะกับกิจกรรมนี้มันเริ่มเกิดมาได้ยังไงคะเนี่ยเลย ถามมาได้ไปมันได้อะไร
Yeah ก็คือจริงๆ มันมาจากเพลงซิงเกิลใหม่ของโรสที่ชื่อว่าถามมาได้ไงนะคะ แล้วก็ทีมงานก็ช่วยกันคิดว่าแบบทำยังไงดีอยากให้แฟนเพลงรู้จักเพลงนี้เยอะๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกอยากให้มาเจอกัน เพราะว่า เหมือนช่วงที่หลังจากคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแฟนคลับก็จะมาเจอยากไงไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยทีมงานก็เลยแบบเอออยากให้ได้เจอแฟนคลับเป็นแบบ meeting ย่อมๆดีไหมก็เลยแบบเออดีจังเลยถ้างั้นเรา จัดเป็นแคมเปญขึ้นมาจัดเป็นกิจกรรมขึ้นมาว่าแบบให้ทุกคนถามคำถามเข้ามาถามมาอะไรก็ได้ถามโรสในสิ่งที่อยากรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้โรสตอบแล้วก็เลือกคำถามที่โดนใจมาใครที่ได้รับเลือกก็จะได้มา meeting กันในวันนี้นะเย้
ทำไมต้องเป็นเจ๊แหม่มอะคะพิธีกร
คือแบบเจ๊แม่เป็น
ตอบดี
<laughs> คือเป็นคนที่ใช่ค่ะเป็นคนที่สวยทั้งภายนอกและภายใน โอ้แล้วก็เป็นแบบความสามารถเยอะไง
คือเราอ่ะเคยร่วมงานกับโรสคือเจอกันนี่เป็นเหมือนแบบเป็นน้องสนิทเป็นเพื่อนสนิทกันไปอย่างนี้แต่ว่าเราก็ประทับใจกันเพราะว่าได้ไปร่วมงานในคอนเสิร์ตใหญ่ของโรสคือโรสมอร์ฟิลแล้วก็สนุกสนุกอะไรเงี้ยเมาส์ก็มันอะไรเงี้ยแล้วถูกคอแล้วก็ได้ไปร้องเพลงด้วยก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อโรสมีเพลงใหม่เอ๊ะเขาถามโรสเปล่าวะเขาถามเจหรือถามโรส <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่า พอโรสแบบว่ามีซิงเกิลใหม่พอดีซึ่งเราก็เห็นว่ามันเข้ากับคอนเซปต์แล้วแฟนเพลงโรสมันก็เป็นแฟนเพลงที่ คือเหมือนเราอะแฟนเรากับแฟนโรสก็เหมือนกันแล้วได้คุยกันตลอดแล้วนี่เขาเป็นแฟนเพจเราเราก็แบบไปกดอะไรของเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะแบบทำอะไรสนุกๆด้วยกันได้โดยที่มันไม่ได้แบบใหญ่โตมากแต่มันได้อารมณ์ได้ความรู้สึกอบอุ่นงี้ ก็เลยชวนเจ๊มาเมาส์แล้วชวนเจ๊มาร้องอย่างงี้
วันนี้เราคัดเลือกผู้โชคดีมาร่วมแบบว่า meeting กันอะไรเงี้ยคำถามเด็ดๆที่แบบว่าลองยกมาสิสัก 3-4 คำถามที่เราเลือกมา
เด็ดเด็ดเหรอเออ จริงเช่นแบบ
ที่ส่งคำถามมาเนี่ยประมาณโอ้โห400-500คำถาม เยอะมากอ่ะซึ่งวันนี้รถจะต้องตายแน่ๆต้องตอบให้หมด <laughs> เราก็ตัดออกเพื่อคัดออกมาให้เป็นคำถามที่รู้สึกว่า มันโดนใจโรสที่สุดอะไรเงี้ยในส่วนของเจ๊แหม่มก็เหมือนกันก็ถามโรสมาเดี๋ยวเจ๊แหม่มจะเป็นหน้าที่ในการถามให้ โรสก็จะตอบก็จะมีบางคำถามที่ถามโรสบางคำถามถามเจ๊แหม่มด้วยกันอะไรเงี้ยก็ขำๆกันไปสนุกดีคำถามบางคำถามก็คิดไม่ถึงว่าจะถามอะไรเงี้ยแต่ว่า จะบอกนะฮะเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าไหมฮะเดี๋ยวในงานดีกว่านะฮะอะไรอย่างนี้
แสดงว่าคำถามแต่ละอันนี้โดนมากๆ
แก่นมาก
ถามมาแบบหืม
ประมาณไหนประมาณไหนอ่ะใบ้ๆนิดนึง
เช่น อะไรดีอะ ถ้า <laughs> ร้อยไหมใช่มีถามว่าแบบว่า พี่โรสเคยร้อยไหมไหมคะแล้วอย่างเงี้ยโรสก็จะแบบ ยังไม่เคยแต่ถ้าจะไปก็รู้ว่าต้องถามใครอะค่ะ
เราก็บอกว่าทำไมน้องไม่มาถามพี่ล่ะคะน้องถามผิดคนแล้วค่ะ
คำตอบอยู่ที่นี่
เขาบอกว่าพี่เจ๊แหม่มคะร้อยไหมทำให้เสียงดีขึ้นไหมคะเราก็บอกว่าอ๋อมีผลค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นใจเราสวยขึ้นเสียงเราจะดีเองค่ะอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้
ก็เดี๋ยววันนี้นี่แบบสัมภาษณ์ทางดีเจเจ๊แหม่มของเรานะแล้วก็พี่โรสไปแล้วเดี๋ยวยังไงต้องรอไปติดตามความสนุกกับกิจกรรม Meet and Greet นะคะรวมไปถึงคอนเสิร์ตนะจุดประทับใจลองดูว่าเจ๊แหม่มวันนี้จะมาโชว์เพลงแบบละอายใจได้เศร้าขนาดไหนแล้วก็พี่โรสจะโชว์เพลงได้เพราะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ไปดูกันเลยค่ะ
เจ็บไหม ถามมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม
ถ้าฉันคิดได้อย่างวันนี้ตั้งแต่วันนั้นที่เธอยังอยู่ถ้าฉันรู้ในถูกผิดเธอคงไม่คิดจะจากไป ที่ฉันร้องไห้อยู่ตอนนี้กลั่นจากส่วนลึก ในหัวใจ ที่ร้องไห้ เพราะใจกำลังคิดถึงเธอเธออยู่ที่ใด ได้โปรดมาฟังบางสิ่งในใจที่วันนี้ยังติดค้างแต่ฉันไม่รู้จะเจอเธอที่ไหน โลกใหญ่เกินจะค้นเจออยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ได้ร้ายอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หามีแววไม่ทำสิ่งดีๆหล่นหาย ทำคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหน ฉันละอายแก่ใจต่อเธอ เหลือเกิน เล่นเก่งนะเนี่ย ฉันพร้อมชดใช้ให้เธอแล้วแววตาตอนนี้ฉันว่างเปล่าฉันขอให้ความเป็นเรา กลับคืนมาได้ไหม เธออยู่ที่ใด ได้โปรดมาฟัง บางสิ่งในใจที่วันนี้ยังติดค้างแต่ฉันไม่รู้จะเจอเธอที่ไหน โลกใหญ่เกินจะค้นเจออยากขอโทษที่เคยแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หามีแววไม่ ทำสิ่งดีๆหล่นหาย ทำคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหน ฉันละอายแก่ใจต่อเธอ เหลือเกิน อยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หามีแววไม่ทำสิ่งดีๆหล่นหาย ทำคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหนฉันละอายแก่ใจต่อเธอ เหลือเกินฉันละอายแก่ใจต่อเธอ เหลือเกิน และขอเสียงปรบมือให้ดังกว่าเมื่อสักครู่นี้ให้กับเจ้าของ meet and greet ในวันนี้โรส ศิรินทิพย์
อ๋อใช่เหรอคะเนี่ย ตายละ
แม่
เข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าเป็นนัก